สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือสองเพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือสองบริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัด นี่วันนี้ผมอยู่ที่โกดังบางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะนี่พามาดูครับรถโตโยต้านะ Vios ครับเครื่อง 1.5 เบนซินนะเกียร์ออโต้ครับ นะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับผมสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อโตโยต้านะครับ Vios เครื่องยนต์ 1.5 ครับเบนซินรุ่น E นะครับเกียร์ออโต้ครับ นี่ เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันก่อนเลย นี่ เสียงเครื่องยนต์ปกตินะครับ นี่น็อตฝากระโปรงครับ สองฝั่งครับ เดิมๆนะครับยังไม่มีรอยถอดเลยครับนี่สติกเกอร์ยังอยู่ครับ เดิมๆนะครับ น็อตแก้มครับ คาน นี่รูกลมนะครับ นี่ เดิมๆเลยครับนะ Vios ผมพาดูรอบคันนะเป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับสีบรอนซ์เงินนะ พวกนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ เมื่อมีการซื้อขายแล้วนะครับเราทำการลอกสติกเกอร์ออกให้นะครับ ทำความสะอาดให้ทั้งคันเลยครับทั้งภายในและภายนอกรวมถึง ห้องเครื่องยนต์ด้วยครับ ล้อเป็นล้อแม็กครับนี่ล้ออลลอย185ครับ ทับ60 R15 ครับผม ยางรถยนต์เป็นปี 2022 นะครับสัปดาห์ที่ 46 ครับ ยางยังใหม่อยู่เลยครับ รถยนต์ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ เลอะๆหน่อยนะครับแต่ก็ทำให้เราดูง่ายขึ้นนะครับนี่ ตำหนิ มีตรงนี้นะครับ มีรอยครูดนิดนึงนะครับก็ ก่อนส่งมอบนะครับเราทำการแก้ไขให้นะครับทำสีให้ครับผม แอร์เย็นเฉียบ เลขไมล์นะครับ 106,808 กิโลเมตรครับผม กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับพับไฟฟ้า เกียร์เป็นอัตโนมัติครับ แอร์ครับผมวิทยุนี่ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำครับ นะ เบาะผ้าสีดำ ด้านข้างหุ้มเป็นกำมะหยี่ครับ นะ เบาะผ้าผสมกำมะหยี่ครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกครับ อัตโนมัติฝั่งคนขับ กุญแจรีโมท1ดอกครับ ด้านหลังครับเป็นเบาะ เหมือนกันครับ ผ้าผสมกำมะหยี่ครับ น็อตฝาท้ายครับ เดิมๆครับ ยังไม่มีร่องรอย การขยับน็อตนะ เพื่อความชัวร์นะครับ ดูยาแนวครับนี่ยาแนวเดิมครับเป็นสีขาวนะจากโรงงานครับ ยางอะไหล่นะครับ นี่ยาแนวเดิมครับ นะรถไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับ รุ่น E ครับนี่ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดู สำเนาเล่มครับ รถยนต์เป็นปี 2016 ครับ จดทะเบียน 2559 นะครับ เครื่องยนต์ 1,500 ครับ เบนซิน 108 แรงม้าครับ เจ้าของลำดับที่ 1 ครับผม นี่ ก็ถือว่าน่าใช้อยู่นะครับอ่ะประมาณนี้ครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถยนต์ Toyota Vios รุ่น E นะครับปี 2016 คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 279,000 บาทนะครับ ซื้อเงินสดก็ได้ครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ ประมาณ 4,800 ถึง 4,900 บาทนะประมาณนี้ครับนะ น่าใช้อยู่ครับรถราคา น่าสนใจมากๆเลยนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการ อยากเข้ามาชมรถก่อนนะครับรถคันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ 0835496696 นะครับติดต่อเซลปิ๊กครับนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ